อัสสลามุอะลัยกุม
วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน ผมนายฮิดายัต ภูผา
ผมนายฟัตตะ เพชรขาว
ผมนายกีดานบากา
และผมนายอาริฟ ดุวะ
ชิ้นงานของพวกเรามีชื่อว่า เครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ Smart Plant Watering Machine
Smart Plant Watering Machine
ทุกคนทราบไหมครับว่าในปัจจุบันนั้นอะไรเป็นสิ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ใช่แล้วครับ อุตสาหกรรมการเกษตรถือเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีค่า GDP สูงถึง 27% ครับ และในปัจจุบันนั้นมนุษย์ได้นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง อาทิเช่น หุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ ล้วนแล้วมีบทบาทสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ดังนั้นเราจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาเครื่องรดน้ำต้นไม้อัจฉริยะ เพื่อให้สามารถผ่อนแรงเบางาน และสามารถช่วยเกษตรกรได้ด้วยครับ
โดยอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ บอร์ด ESP 32 ปั๊มน้ำ ล้อ แกลลอน สายยาง และมอเตอร์เป็นต้นนะครับ
และส่วนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินงานของนวัตกรรมชิ้นนี้ 1. นำแผ่นพลาสติกมาตัดและประกอบเป็นโครง จากนั้นก็ทำการออกแบบโมเดลของล้อและฐานของถังน้ำด้วยเครื่องปริ้น 3D จากนั้นก็จะเป็นการต่อวงจรด้วยบอร์ด ESP และทำการเขียนคำสั่งโค้ดเพื่อให้บอร์ดทำงานตามที่เราต้องการ จากนั้นก็จะเป็นการนำบอร์ด ESP ไปติดตั้งที่โครงของนวัตกรรม และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบการใช้งานของนวัตกรรมชิ้นนี้ครับ
โดยประโยชน์ของนวัตกรรมชิ้นนี้จะมีดังนี้ครับ 1. สามารถผ่อนแรงได้ 2. สามารถควบคุมระยะไกลได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน 3. สามารถสร้างความเพลิดเพลิน และยังเป็นกิจกรรมของครอบครัวได้ด้วยครับ
ฟังก์ชันนะครับ สามารถควบคุมปริมาณน้ำและปุ๋ยได้ แล้วก็ยังสามารถควบคุมหัวฉีดน้ำได้ตามที่ตัวเองต้องการอีกด้วยครับ
โดยวิธีการใช้งานของนวัตกรรมชิ้นนี้ง่ายๆครับ เพียงแค่เสียบฐานเข้าไปในตัวรถ และเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถควบคุมตัวรถได้แล้วครับ